สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพบกันอีกแล้วกับเพจบ้านสวนวชิราพรช่วงนี้มาอยู่ผลมาอยู่กับผลไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้าพี่น้อง นั่นก็คือ ทะแดนพี่น้องหมากเอียง มะเขียบจ้า น้อยหน่าหรือว่า บักเขียบบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ต้นนี้เห็นบักเขียบหนังคิดว่า เออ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 หมดกัดหมดกัดโอ้ยหมนเขามาในอะไรก็ได้พี่น้องมีอยู่ สองต้นบ่ เขามาเบิ่งก่อนพี่น้องมันสุกบ่ คือส่งตาตีแต่ยังบ่สุกจ้ะ นี่ มาเขียบหนัง ปลูกในอันสวนแก้วมังกร พุ่นพี่น้องซุ่มหนึ่งอยู่เทิงๆพุ่นหน่วยใหญ่ๆจ้ะ มันสิ เหลือเล็ดรอดให้เฮาได้กินบ่ โอ้คันค่ายได้หมดแดงไส้กัดบาดที่นี่พี่น้องมึงพุ่นหน่วยพุ่นน่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆหน่วยนั่นน่ะนี่ หน่วยใหญ่ดี แต่เอาบ่ถึง ต้องได้อันนั้น ต้อยเอาจ้าพี่น้องมึงอยู่เทิงๆพุ่นน่ะพี่น้อง ต้นมันสูงแล้วจ้า สิได้มาเคลียร์ เคลียร์ทางออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเกิดอยู่ใต้ต้น ต้นน้ำเกลือง <laughs> พี่พี่น้อง เป็นไรอยู่จ้ะพอได้กินอยู่เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงมะเขียบของเฮาเนาะจ้ะ นี่ มื้อนั้นลุงเอามาให้ก็หลายเติบอยู่จ้ะแต่เป็นบักเขียบฝ้ายเนาะจ้ะพี่น้องหน่วยใหญ่ๆที่หมายทายลงเป็นบักเขียบฝ้ายแต่อันนี้เป็นบักเขียบหนังของเฮามีอยู่สองต้นพี่น้องอยู่เถียงนา ได้กินย้อนอยู่จ้ะโอ้ยออกไปก่อนเด้อมันหกพี่น้อง มนเขามาหก นี่อยู่หน้าเถียงเฮานี่พี่น้อง ปลูกอยู่หน้าเถียง นี่ ช่วงนี้ก็สิมีมะเขียบกับแก้วมังกรเนาะจ้ะ ผลไม้อยู่สวนเฮาที่กำลังเป็น มาก เดี๋ยวพายางชม แก้วมังกรหรือสิเอาไว้คลิปหน้า กองเฮือก็บ่กล้าย่างเข้าไปปานใดพี่น้องเทื่อมี สัตว์ร้าย <laughs> โอ้ยอันนี้ต้นอันนี้สิได้เอาออกอยู่จ้ะ มันงามมะเขียบเฮาเนาะ พุ่น ปีกายนี่ก็เป็นอยู่แต่บ่หลายปีนี้ส่งเป็นดกอยู่จ้ะพี่น้องสิได้มาเคลียร์ เคลียร์อีหยังออกนำมื้อนี้เพราะว่ามันรกมันเอาบ่ถึง สิได้ต่อยเอาเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยหน่วยใหญ่ๆพี่น้องแต่มัน ส่งสิตาตีแล้วล่ะแต่มันยังบ่สุกเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็รอไปก่อน บ่ซั้นก็ต้องปิดไปบ่ม แต่บ่มก็ มันสิบ่หวานส่ำ สุกคาต้นเด้หมายว่า กินกินแซ่บเด้พี่น้องบักเขียบ มันหอม บ่มีอีกต้นเนาะ มีส่ำนี้เนาะมันเกิดจากเกิดเองเด้จ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อต้นมาปลูกเด้ กินในมันเอาหน่วยมันมากินแล้วก็เอาในมันมาหว่าน ปรากฏว่าเกิดก็ได้กินเนาะจ้ะ ได้กินหมากย้อนอยู่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราพรเด้อจ้ะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปแก้วมังกรอีกต่อไปบัดทีนี้